ค่ะพี่น้องคะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชราพระธาตุขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจ้งค่ะ จากห้องเก่าแล้วค่ะ ห้องคนเหงาสาวโสดคือเก่าค่ะเมื่อนี้หาเพื่อนกินข้าวค่ะจะว่าไปไสเหมิดสังคมรังเกียจเนาะสาวจงอ่างนะก็เลยสิไปกินข้าวหาหมู่กินข้าวนี่ค่ะ แนวกิน นี่แนวกินค่ะ อันอ่อมไก่ใส่เส้นค่ะ แล้วก็ก้อยบักหอยค่ะสาวจงอางจะกินก้อยหอยสาวจงอางเลยกินก้อยหอยซื้อก้อยหอยมากิน ก็เลยสิไปหาหมู่กินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปค่ะสินำหาหมู่กินข้าวก่อนได้ยินเสียงอยู่ทางพี่ล่ะ
เอาที่ผ่านท่านพยายไปวางยี่โตว่าพาหมาเลย เดี๋ยวมาพายให้เลย
ป๊าดพี่เด็กค่ะบ่มีหมู่กินข้าวค่ะก็เลยห่อผ้าข้าวมา
พี่พี่มาพี่ข้างพี่
พี่พี่น้องมึงเนี่ยป๊าดอัศจรแล้วหัน
มากินต่อเขาใส่ผงชูรส
เขาใส่ผงชูรสเด้
เว้ยพี่แม่นอาหารฉันแม่ฉันถือมาเดินเองจะเฮียดนี่แม่
ส่วนโตบ่
เออ
ส่วนตัวส่วนตัวสิ
อุ้ยอันนี้คือเป็นจะกินแท้ยังอ่ะก้อยบ่
ซุ่มเขาสมาคมน้ำมูบ่ได้ตัวนี้
อันบ่ได้บ่ได้ขี้เดียดหมู่นะจ๊ะ
สุผงชูรสประ
ฉัน
อย่า
พันร่างกาย
กินชูรสบ่ได้
บ่แม่นย้านหมู่ขี้เดียดฉัน เอาลงให้ฉันแหน่จะมันเออเบิ่งเนาะสู
โอ้ย ก็มาถือแล้วก็ว้าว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 บ่บ่บ่
ก็ยังว่าฉันว่างบ่ได้ฉันมีมือเดียวยังว่า
สุผงชูรสประพันร่างกาย
พุ่น อืม
เอาจับมาจับมาตักกัน
กินกินบ่ได้ตัวมันสิ
แม่มึงเหี้ยแม่ไปเป็นของ
กินกินบ่ได้ตัวมันสิคืออีเฒ่าหัวโหลก
มันอยากได้ของขวัญปีใหม่ก่อนได้แท็กซื้อเจ้ากับไปหัน
พี่น้องมึงเนี่ยพี่
บอกผักมึงเอ้ย
ท่านอภิ
ยากูอีกแล้ว
ท่านท่านอภิมหึมาอบตอปพลสหกกต
อ่า นี่เขามีอีเอิร์ดกันตาพัดอยู่ที่บ้ามันบ้าที่เพี้ยนสาวเขาจะ
กำนันแพ้ค่ะ มื้อนี้นะคะอภินันทนาการค่ะพี่น้องขาจากสาวเทขี่
เขาบอกว่าเขาซื้อ เอาเจ้าสังเกตว่าที่งานเดี๋ยวนี้ได้ของเขา
<laughs> เคที่แสนสวยค่ะ
ดีดีเลย
จากน้องเคที่เพิ่นถือเลขเพิ่นหมานพี่น้อง
นั่นเป็นยัง ไม่ก็สมมติว่า
โอ้ยโอ้ยอย่าเว้าจังสั้นอย่าเว้า
เอ้
ที่นี่
ย
จังสั้น
สิมาโพส
เพิ่นถือเลขเพิ่นหมาน
อย่าเว้าจังสั้นอย่าลงเด้
อันซื้อจักบาทก่อ
หยัง
ซื้อจักบาทก่อ
เขาก็เป็นกันดีดี
สามสิบ
โอ้ย กูว่าให้ซื้อร้อยคูณร้อยวะ
โอ้ซ้ำนี่ล่ะเกิดซื้อร้อยมันบ่ถือกเด้มันบ่ออกเฮ็ดไรสนะ
เอาบ่ออกอะหาวเลยแหละเนาะ
มันบ้านั่น
ฉันประทับ
เพิ่นจังซี่เพิ่นเป็นคนจังซี่สาวเคที่เพิ่นถือเลขสามสิบบาทเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงถือเลขสามสิบบาทเลี้ยงหมดห้าร้อย
แย่จะถือ
เออ
เออกำไรเนาะๆ
แมน ยังว่าอยู่ประทับใจประทับใจแห้งประทับใจอีหมุนเลขแห้งปีนี่
ฉันบอกแล้วฉันบอกเธอวางในเมื่อวานนี่
งวดงวดที่แล้วมันยันฉันได้
เข้าใจเครื่องเดียวมันบ่ตัวนั้นน่ะ
บ่ละเต็มโตตัวเนาะ
ตี
เออ
เอาอีกตัวนึง
แนวซื้อเบอร์แล้วไม่ได้ซื้อเลข
อีกตัวนึงโอ้อีกตัวนึงใกล้เครื่องเดียวแม่นบ่
ตั้งแต่สมพรกับไม่จงหนีนี่กูเลขว่าถือเลยวะ
ฉันบอกวางสิ
ดวงบ่เข้ากันจี
ดวงว่าเขากัน
ฉันวางสิ
กันไม่ใช่สมพรอยู่กูถือดีดี
ให้ถือบิลเลขไปเลยถือบิลเลขไปหาตำรวจแหม
เขามาหาความตี
ตำรวจขามันอันว่าสั่น
เออ
ตัวนี้มันอันว่าสั่นจับมันนะคะฉันไปซื้อแล้วค่ะมันอันจ่ายเครื่องเดียวนี่ค่ะว่าสั่น
เอาไปให้ไผเบิ่งก่อน
ตำรวจ
โอ้
แจ้งแกล้งจับเลย
บ่ว่าน้ำซุ่มปึกตัว
แจ้งใจเอื้อ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่สอดฝันอยู่ฝันว่ากายกินกับกบอยู่
แกล้งจับอีเจ้ามือแหม
โอ้มึงก็ถือจับน้ำเพลินบัดนี่
กากับหกกับหกกับศูนย์
ป้าดเป็นหยังนี่
กากับหกกับหกกับสาม
ใส่ใส่ใส่
ย่างใส่กับย่างหยังอัน
ฮะ
ใส่กับอิหยังกับซี้นบ่
หมู
ว้ายพาเรากันตัว
หมูแม่นบ่ บ่มีเนื้อบ่
บ่มีบ่มี บ่มีบ่กินเนื้อ
ป๊าดโธ่ เอาท่านน่ะพี่มาหือมาคือจั่งนอนเอเหล่หมาอยู่
โอ้ยมันขึ้นฝันอยู่ฝันว่ากากินบักบก
ฝันว่าจั่งใด ฝันว่ากากินบักบก
กากะหกบักบกกะสาม
สิมากาบักบกหกสามจั่งใดเดี๋ยวนี้แหม
ย่ามเลขออกมันก็ตีถึกยัง
กากะเก้า
กาหก
กาเก้าบักบกศูนย์
หกหก
เก้ากับศูนย์กาเก้า
กากะหกบักบกกะสามบักบักบกก็เป็นกีบก็เอิ้นสามกีบ
เมื่อ โอ้ยบักบกสิมาสามกีบแล้วอย่างน้อยมีสองกีบเท่านั้นบักบกหีหมาน่ะเคยเห็นบ่ติดไอ้แปะอยู่น่ะเนาะแม่เนาะบักบกมีสองกีบเท่านั้นเด้บ่มีฮอดสามเด้
จ้า ไปละ
อืม
มันใจใจ
สาวเคที่เพิ่นถูกเลขสาม
ว่าเห็น
สามสิบบาทค่ะเพิ่นเลยเลี้ยงหมู่
โอ้ อันว่าลูกโกกับว่าลูกโกแล้วยังชอบที่ไหนมาเห็น
ถูกเลขสามสิบบาท
ลูกโกว่า
เลี้ยงหมดแปดร้อย
โอ้ยอย่าออกซื้อแห้งเด้อคันว่าอันเที่ยที่ถือเล่นกูย่านเจ้าหนีทัก
อัน <laughs> แล้วถือเลขสามสิบบาทเลี้ยงหมดแปดร้อย
ว่าไปปวดไปแท็กมึงอยู่ไหมเนาะ
อยาอยาอยา
พี่น้อง ป๊าดเบิ่งแหน่อาหารแหม
มามีรถ
มาเด้อมาเด้อ
ผมว่ามีให้
ขอบคุณแม่ทองถูกได้เจ็ดร้อยเลี้ยงหมดพันสาม
อะอันนั้นอันนี้หมูผลอันนี้หมูผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ
หมูมะนาว หมูย่างไก่
เอาคือวางแข่งค่ะ
เอากับบักนาวดี
ย่าง
โอ้ย
หมูผลไม้
มามาอร่อยมาก
ปลาเผา
ค่ะ อันนั้นอันอันนั้น อันนั้นหมูตากแดดค่ะ
คันฉันได้หมูอหย่าง
อันนั้นปลา ปลาอบเกลือค่ะ
ใส่เดือนไม่ว่าใส่เดือน
อันนั้นอิหยังใส่เดิน
ใส่ย่าง
สิว่าใส่ย่างอีหยังเอา
เอาย่างนะ
โอ้ยไส้ยาง
ย่างเออ
โอ
เออ้
ยมึงเล่นไก่เถอะเนาะ
โอ้ย
มึงมาเล่นไก่ปองเถอะเนาะเนาะ
สูบ่มีสปิริตในการเป็นตลกสูก็ว่าใส่ย่างก็ว่าสูก็สวนกูโอ้ยบ่ผ่าน
เบิ่งครอบครัวพี่น้อง
บอมันไก่โพด
เศร้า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 
มัน
สูบ่ผ่าน
มันไก่ลอกโพด
คันเรียนไม่นี่คนบ่หัวซับใส่เดินมีไหมใส่เดิน หรือว่าใส่ย่าง
บ้านฉันบ่ได้บ้านฉันบ่ได้เอิ้นย่างบ้านฉันบ่ได้เอิ้นย่างแหมบ้านฉันเอิ้นย่างแหม
ใส่ย่าง
อยู่อันสำนักงานค่ะพี่เบล
คนไทย ใส่ย่าง
บ้านฉันเรียกเดิน
นี่ค่ะอาหารสาวจงอางค่ะอัน อัน อันอิหยังก่ออิหยังก่อแม่
ก้อยบักหอย
อ๋อพี่เบลจะ
ก้อยบักหอยค่ะก้อยบักก้อยบักหอยมือสองค่ะ
โอ้น้ำแข็งไหมนี่น้ำแข็ง
เพียง
แล้วก็อันอัน
เอาจานมาเอาไป
แกงไก่ตะวุ้น
จ้าโอเค
วุ้น
เส้น
อันนั้นยำวุ้นเส้นไก่ค่ะ
จานมาใส่
ป๊าดพี่น้องสะอ่อนหลายพุ่น
อืม
ถ่ายพี่น้องเบิ่งมามากินข้าว
มึงว่าซาซากันนั่นคือ
มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
พาตั้งแต่มึง
โอเคค่ะพี่เบล ค่ะสวัสดีค่ะ
ครัวสาวเคทีค่ะ
เบ้าเร็วเดี๋ยวไปแล้วเสียกะโหลกตีอ้างอีกเสืออยู่
เคทีฉันอยากอันนั้นแหมเธอคือบ่เฮ็ดแหน่
งงตัวบัน
อยากหยัง
ย่างพวงนม
ขึ้นแม่นบ่อะไรเนี่ย
ย่างพวงนมแหม
โอ้พวงนมหมูร้านมันบ่มี
บ่พวงนมมึงอะแหมเอเล่อยู่นั่นน่ะ
มาสิกินได้ขมคือหยัง
บ่แม่นเหลียวไปเบิ่งแม่ครัวพี่น้อง เอเล่อยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ แม่ครัว
สั้นมันคือรถเก็บกล้วย
เออ แม่ครัวแล้วเอเล่อยู่พี่น้องข่อยเลี้ยวไปข่อยเลยอยากย่างพวงนมมึงแหน่
อันนี้เก็บไว้ผู้สอนรันสร้าง
อันนี้คุณพ่อค่ะ
เอาใส่ย่างมาใส่
สวัสดีครับ
อุ้ย อย่ามาขับเลยว่ามันไม่ยี่ไฟ ขับบ่คือกับอย่าขับน้ำเขาเอาแล้วไปใส่เครื่องมือนี่
กูก็ยืนอยู่ข้างไม่
ลูก
ฮะ
หลง
พนักงานเซเว่น
ข้าบักหลง
โอ้ย
ติดเซิง
ยากจากแต่น้ำลูกเนาะบัดนี้ไปเสื่องน้ำลูกบ่บัดนี้ เฮ้อพ่อเจ้าไปใส่
ก็เลงเนี่ยมัน
ตายแล้ว
ว่าแล้วไม่ได้เอาขึ้น
คือว่าไปน้ำลูกชายลูกชายติดเสื่องบ่ไปเสื่องน้ำลูกบ่
ซอยใส่ไว้เลยนะยายซอยใส่เนี่ย แก้วซอยใส่มาหน่อยสิแก้ว
พุ่นน่ะ ลูกแม่ยุ่นก็ฮ้องเกียกเกียกอยู่พุ่น
ได้ยินเสียงคน
อีละอองค่ำน่ะ สาวเจ้าอ่างกินอันเนื้อกินไข่อันบ่สันทัดปานใดก็สินั่งเบิ่งเขาเจ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
บ่สัน
เป็นตาแซ่บบ่พวกนี้พุ่น
กินน้ำมูบ่ได้กับว่าโลด
แบบมากมาก
ฮะ
กินน้ำมูบ่ได้กับว่าโลด
บ่บ่ได้กินน้ำหมูบ่ได้
สุรสเบิดหกซ่องเลย
โดนกินได้นึงบ่เป็นหยังดอก
อันคำว่าเห็นเอื้อยบ่เป็นหยังแต่เอื้อยบ่ถือแต่ว่าคันเห็นซองนี่เอื้อยเอาไปสีกละลายขี้ดินบ่ให้คนกินพุ่นอยู่ครัวกูก็ร้อยเก็บถิ่มหลายเที่ยแล้ว
อยู่บ้านกูเพิ่งเขียนอยู่ข้างเฮียนกู
แต่กูเห็นซ่องเบิดแล้วกูเครียด
ผมชูรสกับบ่กินเกียร์กับบ่กินน้ำปลากับบ่กิน
เอา
กินแต่ซอสถั่วเหลืองไหม
โอ้ยอันนั้นก็กินเจดอกนั่น
ตายได้แปดปีแล้ว
เออ
ขาดสารอาหารหมอว่า ขาดสารอาหารมันสั่นตายได้แปดปีแล้ว
เออถ้าเจ้าอ่างก็บ่กินผงชูรสหลายปีคักกว่าดิ
ใส่น้ำแข็งมาให้พี่เนี่ย
อันบ่มีหยังดอกคันผู้อื่นเฮ็ดคันบ่เห็นนี่กินอยู่แต่ว่าคัน
โควิดคือกัน
คันเจ้าของเฮ็ดนี่บ่กิน
ดารามันก็ติดแล้ว
เออ
นักร้องมันก็ติดแล้ว
เออ
ก่อสร้างมันก็ติดแล้ว
เออ
มันท่านติดได้กี่เรา
เออ
พิจารณาเขาต้อง
อีหลีเนาะขี้เหล้านี่เนาะ
มันคนบอก
ปาดอีเคที่แหม่
เอาหนังยังมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใส่ถุงมือก่อนเหรอคะ
เอาหนังยังมาดิ
เคที่ สามสั้นมึงมาเป็นตะย่างแซ่บแท้
สามสั้นไหน
นั่นแหละอ้วนรั่วย่วนเด
โอ้ในจานนี่บอก
บ่อยู่นั่นอยู่ท้องมึงอะน่ะ ปาดไปย่างในเปียง
มันก็เป็นร่อนไผ่ร่อนมันดีด้วย
โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเลยคันเป็นงัวนี่มัน บ่ต่ำกว่าห้าแสนเด้อตัวนี้
ตัวเซิงบ่ตามก็สี
วันดีแต่นายพุ่นน่ะ เออ
พี่แน่นอน
บอกกูสร้างกูอยากรับสาย
ไม่นะยายแก้วโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยแก้ว
ผัว ผัวพอแล้วโทรมาแล้วเอาสาวจงอางสิกินข้าวก่อนพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมหาพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเสื้อแดงๆอันมาแต่ทางขวามือพี่ค่ะคุณแม่ยุ่นค่ะต่อไปกับคุณแม่คุณแม่พัสราค่ะ
จ้ามาเด้
อันนั้น
อ
เอาก็โทษมาติดก่อน
น้องเบลค่ะ
ตอนนั้น
น้องเบลค่ะอันนั้นน้องแพรค่ะเสื้อส้มๆอันเสื้อเช็ดแขวนะคะน้องแพรอันนี้น้องเก่งค่ะ
แหว
กูต้องเครียดบ่เนี่ย
นะคะ
มามามา
เว้าเว้าซื้อผู้อื่นเบิดแต่บัดฮอดกูเลือดอะไร
เฮ้ยพี่มาทางแม่พี่
อันนี้น้องเคทีค่ะเจ้าภาพหลักของเฮาค่ะ
เหมือนกันเลย เหมือนกัน
แล้วถึงเลขสามสิบบาทแล้วมาเลี้ยงหมู่หมดแปดร้อย
เห็นคือกันเลยวะ
เดี๋ยวไปแล้วพี่
บ่แม่นสามสิบคูณสามสิบได้สามสิบบาท
เมียงหมู
สามสิบบาทพี่น้องบัดนี้เขาจ่ายเครื่องเดียวอีกซ้ำแหม
เบ้าก็เบ้าสละ
อันนี้คุณพ่อแน่ค่ะ
ไม่อยากยำไก่ยักครับหน่อย
เฉียวๆนี่ค่ะ
เอา ๆไม่ยำไม่ยำไม่เปียง
เฉียวๆนี่มันคุณพ่อแน่ค่ะ ไปแล้วขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องจ๋า
เอาให้มันกัน
บอกโบ้บอกโบ้
โบไม่ยัง